พูดไปพูดมามันก็สว่างฟ้าสางเอกอย่างเก่า มือใหม่คือเก่า มันสิมีบันไดแหละเป็นปีใหม่ปีเก่าเจ้าว่า วันที่หนึ่งมกราก็คือมื้อนี้แล้วตะเว้นขึ้นมันก็แจ้ง ตะวันตกดินวันที่หนึ่งมกรามันก็ค่ำเหมือนเมื่อวานนี้แล้ว มาสมมุติกันว่าปีใหม่ปีเก่า อย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไร ทั้งหวานชื่นขื่นขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมา เหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหวนกลับคืนมา อย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่สิมีบอ มันเป็นสิมับสบอจังน้อยนี้ว่าสัน เพียงบอกว่าไม่พึงคำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทรามนพลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน พึงพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ้ง อะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า มันเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเรียกว่าธรรม อารมณ์หันใจเข้านั่นก็ธรรม ลมหายใจออกนั่นก็ธรรม งาแม่งาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนป่านนี่บ่ทันได้เศร้าเมื่อยจักเทื่อนี่เฉพาะหน้านี่หู้มันเขา จึงว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่หัน ไม่งอนแง่นคลอนแคลนพอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะนี้ความคิดปัจจุบันนี้ ถ้าอย่างนี้ ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรม อดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจน ก็จะไม่มีความทุกข์ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบัน นั่งอยู่นี่พุ่นคืดเมื่อบ้านพุ่นคืดไปหาปีกายปีกรพุ่นคืดไปฮื้อสาดหนาพุ่นก็มีเดียวนี่ เจ้าของนั่งจนเทินอยู่นี่มันหลักหนีจาก